เอาละครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ วันนี้เรามาพบกับเรื่อง Carry On ชายผู้ตรวจกระเป๋ากับนักเดินทางผู้ก่อการร้าย เรื่องจะลงเอยอย่างไรในวันคริสต์มาสอีฟ เชิญรับชมได้ที่ Moon Saver สปอย หนังจะเริ่มต้นที่ร้านขายต้นคริสต์มาส ชายปริศนาคนหนึ่งเดินถือกระเป๋าเข้าร้าน เขาวางปืนไว้ที่โต๊ะ เพื่อที่จะดิวรับของบางอย่างกับเจ้าของร้าน เจ้าของร้านเล่นตัวนิดนึง โดยการบอกว่าช่วงนี้จะได้สารเคมีมายากขึ้นนะ ขอขึ้นราคาเป็นสองเท่าแล้วกัน ชายปริศนาไม่ตอบ เจ้าของร้านจึงเปิดกระเป๋าแล้วนับเงิน เจ้าของร้านยื่นกุญแจรถให้ แล้วบอกว่าของอยู่หลังร้าน อยู่ท้ายรถ บี เอ็ม สีน้ำเงิน จากนั้นอยู่ดีๆ เขาก็ไอเป็นเลือดแล้วล้มลงไป หลานเห็นท่าไม่ดีวิ่งเข้ามาดู ชายปริศนาชักปืนออกมา ยิงเข้ากลางหัวไปหนึ่งดอก หลังจากเก็บทุกคนในร้านแล้ว ชายปริศนาจุดไฟเผาทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทำลายหลักฐาน จากนั้นเดินไปเอาของที่รถ ตัดมาที่บ้านของพระเอกกับนางเอก หนังจะบอกว่าตอนนี้นางเอกกำลังตั้งท้อง ทั้งคู่กำลังจะมีลูก ระหว่างที่ทั้งสองกำลังเดินทางไปทำงานในวันคริสต์มาสอีฟ พระเอกดูสีหน้ามีความกังวลเรื่องความก้าวหน้าความมั่นคงในที่ทำงาน ก่อนที่จะมีลูก นางเอกจึงแนะนำให้พระเอกกลับไปลองคิดเรื่องการกลับไปสอบตำรวจ ซึ่งก่อนหน้านี้พระเอกเคยสอบตกและดูเขามีปมกับเรื่องนี้อย่างมาก บริบทของคู่นี้ก็คือนางเอกเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับสายการบิน ในขณะที่พระเอกเป็นแค่รปภสนามบิน นางเอกดูก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากกว่าพระเอก เรื่องนี้รวมกับเรื่องที่เขากำลังจะมีลูก ยิ่งทำให้พระเอกกดดันชีวิตตัวเองมากขึ้นไปอีก ถึงแผนกทำงานของนางเอกแล้ว ก่อนจากกันพระเอกสัญญากับนางเอกว่าสักวันหนึ่งจะพาเธอไปเที่ยวที่ตาฮิติ จากนั้นพระเอกรู้สึกว่าตัวเองสายแล้ว จึงวิ่งหน้าตั้งไปที่แผนกของตัวเอง พระเอกเข้ามาในห้องประชุมตอนประชุมเสร็จพอดี เจสันเห็นจึงเตือนเพื่อนรักของเขาว่าจริงจังกับชีวิตหน่อย นายกำลังจะมีลูกแล้ว ฉันสมัครเข้าทำงานก่อนนายนะ ตอนนี้ฉันเพิ่มสองขั้นแล้ว นายยังอยู่ที่เดิม กดดันไปอีก นี่แกเล่าหรืออวดเนี่ย พระเอกเข้าไปหาหัวหน้าเพื่อขอเลื่อนขั้น หัวหน้าปฏิเสธเสียงแข็ง เพราะพระเอกเข้างานสาย พระเอกพยายามตื้อและอวดอ้างสรรพคุณว่าเขาตรวจกระเป๋าเก่งกว่าตำรวจจริงๆซะอีก เจสันเห็นจึงสละตำแหน่งของตัวเองในวันนี้ที่นั่งตรวจกระเป๋าให้พระเอกทำ พระเอกไม่รอช้าจึงไปประจำตำแหน่งที่หน้าเครื่องตรวจกระเป๋าในฐานะแทนเจสัน แวะมาที่ลานจอดรถ มีรถแวนคันปริศนาคันหนึ่ง ลอนเข้ามาพร้อมกับเอาปืนขู่ตัวประกัน จากนั้นเขาเปิดกล้องมอนิเตอร์เช็คกล้องวงจรปิดที่สนามบิน พร้อมกับให้สัญญาณเริ่มภารกิจ ปลายสายมีสองคน คนแรกคือชายปริศนาในต้นเรื่องที่ปลอมตัวเป็นนักเดินทาง กับอีกคนเป็นลูกน้องที่กำลังลักลอบเข้าบ้านเจสัน ลูกน้องยืนยันเป้าหมาย ซึ่งเป็นลูกเมียของเจสัน รอนดูมอนิเตอร์อยู่จึงแทรกว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว วันนี้เจสันไม่ได้คุมเครื่องกระเป๋าแต่กลับเป็นพระเอก นักเดินทางขอประวัติพระเอกด่วน และสั่งให้ลูกน้องไปค้นบ้านพระเอกซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม ต่อมาพระเอกได้รับหูฟังที่ถาดวางกระเป๋า มีข้อความส่งเข้ามาบอกให้เขาลองฟังดู พระเอกดูงงๆมองไปรอบๆเขาใส่หูฟังปลายสายของหูฟังนั้นคือนักเดินทางนั่นเอง นักเดินทางก็เริ่มขู่พระเอกสารพัดจนมอบภารกิจให้เขาอย่างหนึ่ง คือแค่พระเอกยอมให้กระเป๋าใบหนึ่งผ่านไปแค่นั้นเอง พระเอกแอบโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง รับสาย ตัวร้ายบอกให้วางไม่งั้น sniper จะยิงไปที่หัวของนอร่าหรือนางเอกนั่นเอง และเอามือถือของนายไปล็อกในเก๊ะซะ ระหว่างนี้นายห้ามคุยกับใคร ห้ามเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพื่อให้นางเอกรอด พระเอกจำเป็นต้องทำและยอมกลับมานั่งที่เดิม เพื่อรอกระเป๋าเป้าหมาย แวะมาที่ร้านต้นไม้ต้นเรื่อง สายสืบเข้าที่เกิดเหตุ ลูกน้องเอานาฬิกาของผู้ตายมาให้ เธอลองแงะที่หน้าปัดด้านหลังดู พบเครื่องดักฟังที่พังจากไฟไหม้ เธอเอาไปให้ลูกน้องซ่อม ผลก็คือเสียงที่ได้มันออกมาเป็นคำๆไม่ปะติดปะต่อ มาต่อกันที่พระเอก นักเดินทางคุยสัพเพเหระกับพระเอกอย่างกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ระหว่างที่คุยอยู่นั้น พระเอกเริ่มระแคะระคายได้ว่านักเดินทางอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับเขาเนี่ยแหละ แต่พระเอกก็ยังทำเป็นไม่รู้ พระเอกแอบเปิด Apple Watch เพื่อบันทึกข้อความที่คุยกัน ตัวร้ายเห็นอีกจับได้ก็สั่งให้ไปล็อกที่เก๊ะเดิม พระเอกเอาไปล็อกและกลับมาที่เดิม อีนักเดินทางก็พาไม่หยุด พระเอกไม่หยุดความพยายามที่จะสังเกตคนรอบๆตัวเรื่อยๆ ว่าคู่สนทนาเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน จนพบว่าเขาคือชายที่แต่งตัวเหมือนนักเดินทางนั่งอยู่ที่บาร์ เอาละทีนี้ พระเอกจึงทำทีว่ามีปัญหากับผู้โดยสาร เขาหยิบปากกาล่องหน เขียนข้อความส่งให้ตำรวจ ตำรวจใช้ไฟฉายส่องข้อความ และรีบเดินไปเพื่อพยายามหานักเดินทางที่บาร์ นักเดินทางก็รู้ทันอย่างกะลิวจิตสัมผัส เขาทำทีว่ามาเดินชนตำรวจ จากนั้นตำรวจล้มลงหัวใจวายตายเฉยเลย พระเอกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น เขาเลยมานั่งซึมอยู่ที่นั่งผู้โดยสาร อีนักเดินทางก็เข้ามานั่งข้างเลยเว้ย อะไรมันจะมั่นหน้ามั่นโหนกขนาดนั้น ปะทะคารมกันอยู่พักหนึ่ง นักเดินทางย้ำถึงหน้าที่ของพระเอก พระเอกจึงต้องจำใจกลับไปที่ตำแหน่งของตัวเองอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เขากลับพบว่าหัวหน้าให้เจสันมานั่งที่นั่งของตัวเองแล้ว สวยและทีนี้ พระเอกไม่มีทางเลือก เขาจึงรีบไปเอาเหล้าใส่แก้วกาแฟ แล้ววิ่งไปเพื่อเอาแก้วเนี้ยไปสลับกับแก้วเดิมข้างๆเจสัน เพื่อใส่ร้ายว่าเจสันดื่มเหล้าขณะทำงาน นักเดินทางมองเกมขาด เขาจึงทำเนียนไปแจ้งหัวหน้าว่ามีพนักงานคนหนึ่งดื่มเหล้าในที่ทำงาน ซึ่งนั่นก็คือเจสัน พระเอกอาศัยจังหวะชุลมุนหยิบมือถือออกจากเก๊ะ หัวหน้าวิ่งเข้ามาหาเจสันแล้วไล่เจสันออกทันที และให้พระเอกกลับมานั่งที่ตำแหน่งเดิมเพื่อตรวจกระเป๋าเหมือนเดิมเป้าหมายเข้ามาแล้วคนใส่หมวกสีแดงเขาเอากระเป๋าใส่เครื่องตรวจพระเอกปล่อยให้กระเป๋าผ่านไปด้วยความรู้สึกกระอักกระอ่วน เป้าหมายลืมตั๋วเครื่องบินไว้ในถาดพระเอกหยิบตั๋วพร้อมกับจำไฟล์บินของชายหมวกแดงสถานการณ์ตึงเครียดสำหรับพระเอกมากเขาจึงรีบไปอ้วกในห้องน้ำเหมือนเดิม แวะมาที่สาวสืบกันบ้าง เธอพยายามแกะคำพูดที่ได้จากเครื่องดักฟังจนพบว่าคำพูดนั้นเป็นสารเคมีที่กำลังจะทำลายล้างโลก เจ้าหน้าที่ความมั่นคงชื่อจอห์นเข้ามาหาสายสืบจอห์นบอกว่าเขามาเพราะว่าเธอติดต่อไปหลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดจอห์นดูไม่ค่อยเชื่อสิ่งที่สายสืบกำลังเล่าเท่าไหร่เรื่องสารเคมีเถียงกันอยู่แป๊บหนึ่งลูกน้องของสายสืบเข้ามาแจ้งเรื่องที่พระเอกโทรหาเก้าหนึ่งหนึ่ง และรายงานเรื่องการตายของตำรวจในสนามบินเริ่มได้กลิ่นตุๆแล้วเธอจึงตัดสินใจที่จะไปสอบปากคำคนที่โทรหาเก้าหนึ่งหนึ่งคนนั้นซึ่งก็คือพระเอก จอห์นขอตามไปด้วยนอกจากนั้นเธอยังสั่งให้สนามบินสุ่มตรวจผู้โดยสาร มาต่อกันที่พระเอกกันบ้างนักเดินทางเข้ามาหาอีกแล้ว พระเอกรู้ว่าเรื่องนี้จะทำให้คนสองร้อยห้าสิบคนต้องตายภายในเครื่องบินลำนั้น นักเดินทางก็รู้เรื่องโทรศัพท์ที่พระเอกหยิบออกจากเก๊ะเขาจึงขอยึดไว้นักเดินทางจึงสาธยายความรุนแรงของสารเคมีที่ลักลอบขึ้นบนเครื่อง และยังบอกอีกว่าการที่เขาเลือกเอากระเป๋าขึ้นเครื่องเพราะว่าการโหลดลงเครื่องต้องผ่านเครื่องสแกนซึ่งควบคุมไม่ได้ พระเอกจึงต้องเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้และจะปล่อยพระเอกทันทีที่เครื่องขึ้น หน้าที่ของพระเอกคือไม่ทำอะไรเลย ต่อมาหัวหน้าเรียกประชุม ในระหว่างการประชุมพระเอกทำเนียนเอาเครื่องบันทึกข้อมูลรปภไปสแกนที่บัตรในกระเป๋ากางเกงหัวหน้า พระเอกล็อกอินเข้าสู่ระบบเขาเปลี่ยนข้อมูลอะไรบางอย่างประชุมเสร็จ พระเอกกลับไปทำงานกลายเป็นว่าสิ่งที่พระเอกทำไป เป็นการเรียกชายหมวกแดงไปสุ่มตรวจในห้องนักเดินทางโลกแล้วทีนี้ นักเดินทางสั่งให้พระเอกทำงานต่อไป พระเอกขัดขืนเขารีบวิ่งไปหานางเอก นักเดินทางแก้เกมโดยการสั่งให้รอนส่อง sniper ไปที่นางเอกซะ พระเอกไปถึงตัวนางเอกแล้วพระเอกจะพานางเอกหนีนางเอกไม่ไปไหนเพราะว่าเธอได้รับข้อความว่าพระเอกใส่ร้ายเจสันเรื่องเหล้า เธอโมโหและต้องการคำอธิบายจากเรื่องที่เกิดขึ้นไม่นานแสงเลเซอร์ก็จ่อเข้ามาที่หัวของนางเอก พระเอกเห็นแบบนั้น เขาจึงยอมหันหลังและเดินออกมาจากตรงนั้นโดยที่ไม่อธิบายอะไรเลย พระเอกกลับมาทำใจแวะพักที่ห้องน้ำอีกแล้ว นักเดินทางเข้ามาและเขาซัดกันอยู่พักหนึ่งเรื่องที่พระเอกพยายามขัดขืนซัดกันไปกันมาพระเอกแย่งปืนมาจากนักเดินทางพระเอกเอาปืนจ่อไปที่นักเดินทางพร้อมกับบอกว่าให้ปล่อยนางเอกซะ นักเดินทางก็เหลี่ยมซ้อนเหลี่ยม เขาหยิบมือถือขึ้นมากดปุ่มเพื่อให้ระเบิดทำงานเหลือเวลาอีกสิบนาที และการที่จะหยุดระเบิดได้นั้นต้องให้พระเอกไปปลดที่กระเป๋าซึ่งเป็นระบบแมนนวล นักเดินทางจะบอกวิธีปลดระเบิดให้กับพระเอกเมื่อพระเอกไปถึงตรงนั้นเอาไงล่ะทีนี้พระเอกวิ่งหน้าตั้งไปที่ห้องสอบสวนพร้อมกับปืน พระเอกจ่อปืนไปที่หัวหน้าของเขาและบอกให้ถอยไป ในจังหวะชุลมุนนั่นเองชายหมวกแดงถือโอกาสหยิบปากกาบนโต๊ะแทงเข้าคอหอยของหัวหน้าหัวหน้าสิ้นใจทันทีชายชุดแดงสติแตกพร้อมกับเล่าว่าเขาก็เป็นคนที่โดนนักเดินทางบงการเหมือนกับพระเอก โดยที่คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันบนรถแวนคือสามีของเขา พระเอกเปิดกระเป๋าและหยุดระเบิดได้ด้วยวิธีที่นักเดินทางบอก ชายหมวกแดงเอาศพของหัวหน้าไปซ่อนแวะมาที่สายสืบกันบ้างเธออยู่บนรถกับจอน ในระหว่างที่ขับรถอยู่นั่นเองลูกน้องโทรมารายงานเรื่องการชันสูตรศพของตำรวจพบรอยข่วนที่มือของศพคาดว่าเป็นช่องทางที่ทำให้สารพิษแล่นเข้าสู่หัวใจหัวใจวายเฉียบพลันและเธอได้รับข้อมูลว่าคนที่ขับรถให้เธอตอนเนี้ย ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ความมั่นคงอ้าวแล้วเขาเป็นใครล่ะทีนี้สายสืบชักปืนออกมาเพื่อขู่เอาความจริงคนขับรถอาศัยจังหวะขับรถไปชนรถข้างๆตุ๊บตับกันอยู่พักหนึ่ง จนรถคว่ำ คนขับรถพยายามบีบคอสายสืบสายสืบมึนๆหยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงปังจบข่าวสายสืบออกมาจากรถเธอรีบโบกรถเพื่อไปที่สนามบินต่อ มาต่อกันที่พระเอก เขาและชายสวมหมวกเข็นศพและกระเป๋าเข้าสถานีส่งกระเป๋า นักเดินทางสั่งให้ชายหมวกแดงเก็บพระเอกพระเอกรู้ตัวจึงเกิดการต่อสู้ขึ้นด้วยความที่ปืนอยู่ที่ชายหมวกแดงจึงเกิดการไล่ยิงมั่วไปหมด โชคดีที่ปืนเป็นพลาสติกยิงมากเกินไปปืนระเบิด ชายหมวกแดงโดนสะเก็ดระเบิดดับอนาถไปอีกคน พระเอกเอามือถือจากชายหมวกแดงพยายามโทรหานางเอกนางเอกไม่รับเขาจึงส่งข้อความไปให้เพื่อนคนหนึ่งเรื่องมือสไนและบอกให้พานอร่าไปหาตำรวจ นักเดินทางตามเข้ามาเขาใช้เรดาร์ในมือถือเพื่อตามหากระเป๋าในที่สุดเขาก็เห็นพระเอกเขาเห็นพระเอกกำลังหนีนักเดินทางจึงจัดไปหนึ่งเม็ด พระเอกโดนกระสุนพระเอกวิ่งไปที่มุมอับเขาแอบย้ายระเบิดเข้าอีกกระเป๋าหนึ่งทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนั้นและรีบวิ่งหนีไปหลบนักเดินทางตามเข้ามาเห็นกระเป๋าเขาจึงลากกระเป๋าขึ้นเครื่องทันที ไม่สนใจพระเอกละ ตัดมาที่นางเอกเพื่อนพระเอกมาบอกนางเอกเรื่องมือสไน ทันใดนั้นเองทั้งคู่มองไปข้างนอกเห็นรถแวนกำลังขับเข้ามาซึ่งเป็นรถแวนน่าสงสัย หนีดิรออะไรมือสไนเดินลงมาจากรถพร้อมกับพุ่งเข้าไปหานางเอกเพื่อนพระเอกจึงรับบทเป็นฮีโร่ หันหลังกลับไปเพื่อเดินไปหาสไนเพื่อชวนคุย จึงโดนป้าบเข้าให้หนึ่งดอก ล้มไปอีกคน นางเอกหนีมาที่ลานจอดรถ รถแวนไล่ตามเธอ ด้วยโชคดีหรืออะไรก็ไม่รู้ มีรถคันหนึ่งถอยมาชนรถแวนเข้าอย่างจัง รอนลงจากรถเพื่อวิ่งไล่ตามนางเอกต่อ ในระหว่างนั้นเอง สายสืบมาถึงที่สนามบินแล้ว เธอพยายามเข้าคุมตัวพระเอก พระเอกผลักเธอล้มลงไปกับพื้น พระเอกบอกรูปพรรณสันฐาน ไฟบินของนักเดินทางกับสายสืบและวิ่งหนีไป พระเอกวิ่งจนเจอนางเอก เขาเข้ามากอดเพื่อขวางทางกระสุน เปี้ยง พระเอกนางเอกไม่เป็นไร เสียงอะไรล่ะทีนี้ สรุปก็คือตัวประกันในรถ อาศัยจังหวะชุลมุน หยิบสไนส่องไปที่กลางหัวของรอนหนึ่งเม็ด รอนล้มไปอีกหนึ่ง พระเอกเข้าไปคุยกับตัวประกัน จึงได้รู้ว่านักเดินทางเขากำลังเปลี่ยนเที่ยวบิน เรื่องนี้ดูท่าไม่จบง่ายๆละ ถึงเวลานักเดินทางขึ้นเครื่อง เอากระเป๋าเข้าไปเก็บบนหัวของที่นั่งผู้โดยสาร ผลจากการสลับกระเป๋าของพระเอก ยัดไม่เข้า แอร์ก็การดี เสนอให้โหลดกระเป๋าไว้ใต้เครื่อง ในขณะนั้นเอง นางเอกล็อกอินเข้าสู่ระบบ เพื่อค้นหากระเป๋าใบนั้น เธอเจอเที่ยวบิน และเธอต้องการที่จะหยุดไฟบินนี้ พระเอกห้ามเธอ เพราะว่าจะเป็นการทำให้นักเดินทางรู้ตัว ซึ่งถ้านักเดินทางรู้ตัว ไม่แน่ว่าเขาอาจจะสั่งให้ระเบิด เรื่องนี้อาจจะจบไม่สวยก็ได้ พระเอกจึงอาสาเข้าไปปลดชนวนระเบิดด้วยตัวเอง เขาเคยทำได้และจะขอทำอีกครั้งหนึ่ง ถึงเวลาที่พระเอกรับบทเป็นฮีโร่แล้ว ในระหว่างที่พระเอกกำลังวิ่งไปที่เครื่องบินอยู่นั้น หนังจะเฉลยว่าสาเหตุของการก่อการร้ายครั้งนี้ เพราะไฟนั้นมีสสซึ่งเป็นสสที่เสนอกฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ผลิตอาวุธ ถ้าว่ากฎหมายนี้ถูกปัดตก การตายของเธออาจจะเป็นการกระตุ้นสังคมเพื่อให้ตื่นตัว และกฎหมายนี้อาจจะผ่าน ใครล่ะที่เป็นตัวการ ไม่ใช่รัสเซียแน่นอน แต่เป็นคนในสภากันเองที่จัดฉากเรื่องนี้ ยอมเสียพวกเดียวกันหนึ่งคน เพื่อประโยชน์มหาศาล เลวได้ใจจริงๆ พระเอกเข้าใต้ท้องเครื่องจนได้ นักเดินทาง เช็คเข้าแอปสั่งระเบิด เพื่อความสบายใจครั้งสุดท้ายก่อนเครื่อง take off หลังจากเครื่องบินขึ้นสู่น่านฟ้าเรียบร้อย พระเอกเจอกระเป๋า เขารีบปลดชนวน ดึงสารเคมีออกมา นักเดินทางเข้าแอปอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่าแอปมีปัญหาอะไรทีนี้ เขาจึงลงไปใต้ท้องเครื่องเพื่อหาสาเหตุ พระเอกกับนักเดินทางปะหน้ากันอีกรอบ นักเดินทางชักปืนออกมา และยิงไปที่ขาของพระเอกหนึ่งนัด จากการยิงปืนของนักเดินทางนั่นเอง นักบินได้รับการแจ้งเตือนเรื่องเหตุการณ์ยิงกันบนเครื่องบิน จึงหันหัวกลับสนามบิน นักเดินทางชะล่าใจ เพราะพระเอกล้มลงไปแล้ว เขาเห็นกระเป๋าอยู่ในห้องนิรภัย เขาจึงสะพายเป้ชูชีพ พร้อมกับก้มลงไปเปิดกระเป๋า พระเอกก็ชวนคุยถ่วงเวลาเรื่องการสอบตำรวจไม่ผ่าน เขาบอกว่า เรื่องที่เขาสอบตำรวจไม่ผ่าน เขาไม่ผ่านเครื่องจับเท็จ เรื่องที่ไม่แจ้งตำรวจในเหตุการณ์ความผิดของพ่อ นักเดินทางดูท่าไม่ค่อยสนใจ เปิดกระเป๋า ปรากฏไม่เจอสารเคมี พระเอกอาศัยจังหวะผลักนักเดินทางเข้าห้องนิรภัย เขวี้ยงขวดสารเคมีลงพื้นจนแตก ขังนักเดินทางไว้กับสารเคมี จนนักเดินทางสิ้นใจ เครื่องบิน landing นางเอกเข้ามาพยุงพระเอก จบสวย มาต่อที่ end credit พระเอกอุ้มลูกมากับนางเอกที่เครื่องสแกนกระเป๋า ทั้งคู่ผ่านเครื่องสแกนกระเป๋าเพื่อเดินทางไปที่ตาฮิติตามที่ฝันไว้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน พระเอกเป็นตำรวจแล้วนะ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องบูเซเบอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ